ในหลวงและกับพระราชินีนะครับพระราชทานเงิน สี่สิบสอง ล้านเพื่อสร้างอาคารโรงพยาบาลพนมดงรักนะครับ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี เชิญเงินพระราชทานจำนวน สี่สิบสอง ล้านบาทมอบให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดสุรินทร์ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบห้า นาที เพื่อเป็นค่าดำเนินการก่อสร้างอาคารของโรงพยาบาลรวมสองอาคารหรือว่ารวมสองหลังด้วยกันซึ่งอาคารดังกล่าวนั้นได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ทรงพระราชทานเงินให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นค่าก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลรวมสองอาคาร ซึ่งเป็นโรงเป็นอาคารที่ ได้รับความเสียหายจากอาคารได้แก่อาคารภูมิพัฒน์ซึ่งเป็นอาคารสูงสองชั้นใช้ในการปฏิบัติงานจิตเวชยาเสพติดจัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมชุมชนซึ่งได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดของกระสุนปืนใหญ่ ส่งผลต่อความมั่นคงแข็งแรงของตัวอาคารพิจารณาแล้วไม่คุ้มค่าในการซ่อมแซมและปรับปรุงต้องดำเนินการก่อสร้างใหม่โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวน สิบสอง ล้านบาท และยังมีอาคารแฟลตซึ่งเป็นที่พักพยาบาลเป็นอาคารสูงสามชั้นใช้เป็นที่พักอาศัยของบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลซึ่งเป็นจุดที่กระสุนปืนใหญ่ตกใส่บริเวณด้านหลังอาคารทำให้พื้นผนังฝ้าเพดานกระจกประตูหน้าต่างรวมทั้งโครงสร้างอาคารได้รับความเสียหายจากแรงระเบิด พิจารณาแล้วเห็นสมควรให้ก่อสร้างใหม่เป็นอาคารสูงห้าชั้นเพื่อรองรับบุคลากรของโรงพยาบาลที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นใช้งบประมาณในการก่อสร้างเป็นจำนวน สามสิบ ล้านบาท